อย่างเราไปลงพื้นที่สิ่งที่เขาพูดก็คือแบงก์ชาติจะช่วยอะไรเขาได้ เขาไปมาหลายเวทีแล้วก็ไม่มีใครช่วยเขาได้ เราจะช่วยเขาได้ยังไงอันนี้ค่ะมันก็เป็นจุดหนึ่งที่แบบ เราต้องกลับมาทำการบ้านกันว่าเราคือความคาดหวังของประชาชน
สวัสดีค่ะ มุกณัฐินี รัชตนันท์กับรายการคุยกันนอกรอบ รายการที่จะหยิบยกเอาประเด็นทางเศรษฐกิจ การเงินและการธนาคารมาคุยกันนอกรอบค่ะ ในสถานการณ์โควิด-19 ในช่วงนี้นะคะ ก็มีลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบกันเป็นจำนวนมาก วันนี้มุกก็เลยจะมาชวนคุยเรื่องแบงก์ชาติกับภารกิจแก้หนี้ในภาคเหนือ ว่ามีลูกหนี้กลุ่มไหนบ้างที่ได้รับผลกระทบ และแบงก์ชาติมีแนวทางการช่วยเหลือยังไง วันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกับพี่อีท สมิตานันท์พรหมพินิจ ตัวแทนจากแบงก์ชาติสำนักงานภาคเหนือ และเป็นหนึ่งในทีมงานของโครงการหมอหนี้เพื่อประชาชนค่ะ สวัสดีค่ะพี่อีท
ค่ะสวัสดีค่ะน้องมุกค่ะ
ค่ะ สบายดีนะคะ
ก็สบายดีค่ะตอนนี้ก็กำลังยุ่งอยู่กับแบบง่วนอยู่กับการช่วยเหลือลูกหนี้เลยค่ะ
<laughs> ค่ะ งั้นให้พี่อีทแนะนำตัวกับ ผู้ฟังของเราก่อนว่าพี่อีททำหน้าที่อะไรในโครงการหมอหนี้อะคะ
ค่ะพี่ก็ดูแลโครงการหมอหนี้เพื่อประชาชนน่ะนะคะแล้วก็รับแล้วก็ให้คำปรึกษานะคะเกี่ยวกับการแก้ไขหนี้ค่ะแล้วก็ปรับโครงสร้างหนี้ให้กับ ผู้ประกอบการหรือว่าประชาชนต่างๆที่มีปัญหาแล้วก็อยากจะมาปรึกษาเราเรื่องของการแก้ไขหนี้ต่างๆค่ะ
แล้วสถานการณ์ลูกหนี้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่
โอ้ทางภาคเหนือเนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าได้รับผลกระทบกันมากๆเนื่องมาจากว่าเราเป็นพื้นที่นะคะในที่เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะรายได้ของประชาชนส่วนใหญ่ก็มาจากการท่องเที่ยวอะค่ะนั้นตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกจริงๆว่ากระทบกันเกือบทุก sector นะคะเกือบทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านอาหารนะคะแล้วก็กลุ่มสปากลุ่มรถตู้รถเช่าต่างๆนะคะแล้วยังมีกลุ่มที่เขาเลี้ยงสัตว์ที่ เอาไว้สำหรับเพื่อการท่องเที่ยวเพื่อโชว์พวกปางช้างพวกสวนเสืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะได้รับผลกระทบกันหมดเลยค่ะ
แปลว่าคนได้รับผลกระทบกันเยอะแล้วมีเคสไหนที่แบบ เข้ามาปรึกษาเยอะที่สุดไหมคะ
ค่ะจริงๆก็ทุกกลุ่มเนี่ยค่ะเราเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ให้คำปรึกษากันทุกกลุ่มเลยนะคะแต่ถ้าอยากจะ ให้บอกว่าที่มีปัญหากันมากๆแล้วก็เราเข้าไปช่วยกับเขาเนี่ยมากๆก็คงจะเป็นของทางกลุ่มรถตู้รถเช่าเนี่ยแหละค่ะที่ได้รับผลกระทบจริงๆแล้วก็ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างนะคะเนื่องจากว่าในพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวเนี่ยเมื่อไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาค่ะน้องมุกรายได้ของผู้ประกอบการในกลุ่มนี้เนี่ยก็ไม่มีเลยนะคะเราก็เขาก็รวมตัวกันนะคะรวมตัวกัน ประมาณสัก200กว่าคนนะคะแล้วก็ทำหนังสือผ่านทางสภาอุตสาหกรรมจังหวัดท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะคะเพื่อที่อยากจะขอให้ทางธปท.เนี่ย มีมาตรการช่วยเหลือพวกเขาหรือว่าจะทำยังไงที่จะช่วยเหลือพวกเขาเป็นกรณีพิเศษอะค่ะเขาก็รวมตัวกันมานะคะเสร็จแล้ว เราได้รับเรื่องเนี่ยสิ่งที่เราเข้าไปเริ่มทำตั้งแต่แรกเลยก็คือต้องลงพื้นที่ไปคุยกับเขาอะค่ะไปคุยไปรับฟังปัญหา ไปรับฟังสภาพปัญหาของเขาก่อนที่จะแก้ปัญหาให้เขาได้นะคะซึ่งจากการไปรับฟังเนี่ยก็ทำให้เราทราบว่ารายได้ของเขาในแต่ละวันในทุกวันนี้ค่ะเขาก็คือมีแค่ พอกินพอใช้กันไปในครอบครัวในแต่ละวันนะคะ บางเขาก็ไปทำอาชีพเสริมนะคะเอารถออกไปรับส่งไปขายผลไม้ไป รับอะไรขนสัตว์อะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเขาส่งรูปมาให้เราดูนะคะคือว่าเขาเนี่ยได้พยายามหารายได้อื่นๆเนี่ยเสริมเป็นพิเศษละเราก็เข้าไปโอเคแล้วเห็นแล้วว่าเขาเนี่ย สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ในแต่ละวันแต่ในเรื่องของค่างวดที่จะต้องส่ง ชำระค่างวดให้กับ leasing ที่เขาไป มีหนี้กันอยู่เนี่ยค่ะก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้ค่ะ
อยากให้พี่อีทขยายนิดนึงว่าอย่างรถตู้อะค่ะรถตู้รถเช่าเนี่ยค่ะเป็นพวกแบบรถตู้คืออย่างเวลามุกไปเชียงใหม่ก็จะมีรถแดง หรือว่าเป็นแบบธุรกิจรถตู้ที่เป็นแบบรถตู้ให้เช่าสำหรับแบบขับรถเที่ยวหรือยังไงเหรอคะ
ค่ะก็จะเป็นกลุ่มที่ให้เช่ารถนะคะแล้วก็จะเป็นรถตู้ที่เหมือนที่เวลาเราไปแล้วก็เช่ารายวันมีคนขับด้วยอย่างเงี้ยค่ะเวลามีนักท่องเที่ยวสมมุติว่าลงเครื่องบินมาอยากจะอยู่เชียงใหม่4วัน5วันก็จะมีรถตู้บริการแบบนี้ค่ะกลุ่มนี้แหละค่ะที่เราเข้าไปช่วยเหลือเขานะคะพอหลังจากที่ได้เล่าให้น้องมุกฟังอะค่ะว่าเราไปรับฟังปัญหาของเขาแล้วอะค่ะเราก็เห็นละสภาพปัญหาของเขาคือเขาไม่มีเงินที่จะมาชำระค่างวดไหวในช่วงระยะเวลานี้นะคะ นั้นสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราก็ขอเขาว่าช่วยจัดทำข้อมูลทั้งกลุ่ม200กว่าคนเนี่ยค่ะในรายละเอียดเลยว่าเขามีจำนวนหนี้เท่าไหร่นะคะเขาผ่อนชำระค่างวดเนี่ยเดือนละเท่าไหร่แล้วค้างชำระมาแล้วกี่งวดสถานะตอนนี้เขาเป็นยังไงอะค่ะแล้วทีมงานของเราอ่ะก็เอาข้อมูลเหล่านี้ค่ะมาแยกออกเป็นราย leasing นะคะเป็นกลุ่ม leasing ก่อนเพื่อที่จะดูว่า leasing ไหนมีลูกหนี้เยอะมีจำนวนหนี้มากน้อยแค่ไหนยังไงอะค่ะเราก็ได้กลุ่มออกมาเป็นแต่ละ leasing แล้วก็เอามาจับเป็น5กลุ่ม5 leasing ใหญ่เพื่อที่จะดำเนินการเจรจา ขอให้ leasing เหล่านี้พิจารณาให้ความช่วยเหลือกับผู้ประกอบการกลุ่มนี้เป็นกรณีพิเศษเท่าที่ leasing เขาจะสามารถทำได้หรือว่าให้ความช่วยเหลือได้นะคะเราก็มีท่านผู้อำนวยการอาวุโสสำนักงานภาคเหนือค่ะก็นำทีมเจรจากับ5 leasing รายใหญ่นะคะในกลุ่มนี้ซึ่งหลังจากที่เจรจากันไปเสร็จนะคะเราก็มีการทำหนังสือขอให้ leasing ในกลุ่มอื่นๆรวมทั้ง5กลุ่มแรกที่เราเจรจาไปพิจารณาให้ความช่วยเหลือในลูกหนี้แต่ละกลุ่มที่เป็นลูกค้าของ leasing แต่ละรายกันไปนะคะแต่ละ leasing ก็ตอบกลับมาที่สพน.ค่ะว่าได้ให้ความช่วยเหลืออะไรมากหรือว่าเพิ่มเติมกับลูกหนี้กับลูกค้าของเขาอะค่ะมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะคะซึ่งสิ่งที่เราได้รับการตอบรับจาก leasing ที่เราขอความร่วมมือไปนะคะก็มีทั้งการพักชำระหนี้ให้ตามมาตรการทั่วไปของธปท.นะคะหรือบาง leasing ก็ให้ความช่วยเหลือมากกว่ามาตรการทั่วไปปกติที่ธปท.ออกนะคะเช่นสามารถที่จะพักชำระหนี้ให้ลูกหนี้เนี่ยประมาณมากกว่า3เดือนหรือ6เดือนเป็นต้นนะคะหรือว่ามีการขยายยืดระยะเวลาการผ่อนชำระหนี้ให้กับลูกหนี้ออกไปนะคะแล้วก็ดีที่สุดเลยที่ leasing สามารถที่จะให้กับลูกค้าได้ก็คือการพักชำระหนี้12เดือนไปเลยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งในกลุ่มผู้ประกอบการกลุ่มนี้เมื่อเขาได้รับการช่วยเหลือนะคะได้รับการตอบรับมาเนี่ยทางทีมงานของธปท.ก็ไป เล่าให้ทั้งกลุ่มนี้ฟังว่าแต่ละคนนะคะได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างไรมันแตกต่างกันไปตามเงื่อนไขตามความสามารถในการชำระหนี้ตามประวัติการชำระหนี้ของพวกเขาอะค่ะซึ่งก็ได้รับความพอใจ ในระดับหนึ่งก่อนนะคะในกลุ่มที่เขาได้รับการพักชำระหนี้ทีนี้พอแบบเมื่อมีบางคนได้รับการช่วยเหลือเขาก็มีหนังสือกลับมาหาธปท.อีกครั้งหนึ่งอะค่ะบอกว่า คือขอให้ช่วยเพิ่มเติมช่วยเจรจาให้อีกครั้งหนึ่งจะได้ไหมเพื่อที่เขาอะจะได้แบบมีเวลาที่จะ ถ้าเขาได้รับการพักชำระหนี้มากขึ้นหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะ สามารถจะประคับประคองครอบครัวนะคะให้เขายังเดินหน้าต่อไปแล้วเมื่อเศรษฐกิจกลับมาดีขึ้นน่ะเขาก็จะ กลับมาประกอบธุรกิจแล้วก็มีรายได้ที่จะกลับมาชำระค่างวดต่อได้เราก็ทำหนังสือไปขอความร่วมมือกับ leasing ต่างๆอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะสามารถช่วย กลุ่มคนเหล่านี้ได้มากขึ้นกว่าเดิมที่ leasing ได้ช่วยไปแล้วบ้างไหมซึ่งตอนนี้ค่ะก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของ leasing แต่ละ leasing นะคะก็ หวังว่าการ ดูแลแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนเพิ่มเติมมากขึ้นไปอีกเพราะว่าจากการประสานงานด้วยวาจานะคะ leasing เขาก็เข้าใจแล้วก็เข้าใจถึงสภาพปัญหาของประชาชนจริงๆอะค่ะ
ค่ะก็เข้าใจในสถานการณ์ช่วงนี้นะคะที่ทุกคนต้องช่วยกันหมดแล้วในฐานะของลูกหนี้เองอะค่ะพี่อีทเราต้องเตรียมตัวยังไงก่อนที่จะเข้าไปขอเจรจาเรื่องหนี้ไหมคะนอกจากที่จะต้องเหมือน list แล้วว่าตอนนี้ตัวเองมีหนี้อะไรบ้างอะค่ะเพื่อที่จะทำให้การดำเนินการเนี่ยง่ายขึ้น
คือในกลุ่มที่เป็น ลูกหนี้ที่ย่อยจริงๆแล้วก็เขามีภาระหนี้อยู่กับ leasing ที่เป็นรายเล็กอะค่ะทางทีมงานเราอะก็ ไปสอนไปให้คำแนะนำอะค่ะในการที่จะเจรจากับ leasing ต่างๆไปแนะนำมาตรการของธปท.ว่า ถ้าประชาชนนะคะไม่มีความสามารถชำระหนี้ไม่ไหวผ่อนชำระหนี้ค่างวดไม่ไหวเขาสามารถที่จะไปขอใช้สิทธิ์อะไรได้บ้างแล้วก็ให้คำแนะนำนะคะแล้วก็บอกเขาว่าสิ่งที่สำคัญเลยคือประชาชนต้องรู้จักตัวเองว่ามีความสามารถในการชำระหนี้มากน้อยแค่ไหนนะคะ พอเขารู้จักตัวเอง แล้วเนี่ยเวลาเขาไปเจรจาค่ะขอให้รับปากในสิ่งที่เขาสามารถทำได้จริงนะคะในการที่จะปรับโครงสร้างหนี้เอาตามความสามารถที่ตัวเองมีความสามารถจริงๆตรงนี้ค่ะเป็นสิ่งที่เราแนะนำไปนะคะสุดท้ายอะค่ะถ้า เขาไม่ไหวจริงๆมันไม่มีรายได้เข้ามาจริงๆคือแม้แต่กระทั่ง ในการที่เขาจะมีเงินใช้จ่ายในแต่ละวันเนี่ยยังไม่พอเลยเนี่ย สุดท้ายแล้วอะค่ะคือเราก็ต้องแนะนำให้เขาอะคืนรถไปนะคะคือเราเข้าใจถึงความเจ็บปวดที่เขาได้รับจริงๆอะแต่ว่าการที่เขาสามารถที่จะปลดปล่อยภาระหนี้นะคะ ไปได้เร็วที่สุดในส่วนไหนที่มีความจำเป็นน้อยที่สุดเนี่ยได้เร็วเขาจะสามารถที่จะเดินหน้าแล้วก็ประคับประคองครอบครัวของเขาต่อไปได้อะค่ะ
ก็อาจจะต้องแล้วแต่กรณีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือเป็นกรณีที่แบบ เขาไม่มีรายได้จริงๆแล้วก็ต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานนะคะ ถึงสุดท้ายถ้ายังต้องแบบแบกภาระตรงนี้อยู่อ่ะเมื่อมันไม่ไหวอะค่ะเราก็จะแนะนำให้ปล่อยไปซึ่งเขาก็รับฟังเขาก็คุยกับเรานะคะว่าขอเวลาทำใจหน่อยมันก็เจ็บอ่ะมันเจ็บปวด
ก็ฟังแล้วก็เห็นใจแหละ เพราะว่ารถก็เป็นเครื่องมือทำมาหากินของเขาเหมือนกัน แล้วก็แต่ละเคสก็จะต้องต่างกัน อย่างเมื่อกี้พี่อีทพูดถึงเรื่องปางช้างอะค่ะ เลยอยากสอบถามว่าอย่างเคสปางช้างเนี่ยเขาเป็นหนี้อะไรแล้วเขา ต้องยังไงบ้างอะคะ
คืออย่างปางช้างเนี่ยถ้าเราไม่ลงไปสัมผัสที่ พื้นที่ของเขาจริงๆเนี่ยเราก็จะจินตนาการไม่ออกเลยเนาะทีมงานเนี่ยก็ลงไปหาเขาในพื้นที่ของเขากันเลยอะค่ะไปเห็นช้างแบบคือผอมมาก เราอย่างธุรกิจอื่นเนี่ยปิดกิจการอะนะคะชั่วคราวหรืออะไรก็ตามเนี่ยคือโต๊ะเก้าอี้มันยังไม่ต้องกินข้าวเนาะแต่ช้างอะต้องกินทุกวันเสือก็เช่นกันค่ะก็ต้องมีอาหารให้เขาพวกเขาทุกวันแล้วคืออาหารเหล่านี้เนี่ยมันก็คือต้องซื้อหรือจะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติเนี่ยก็ยากตรงที่ว่าช้างหรือว่าเสือเหล่านี้เนี่ยคือเป็นช้างที่เลี้ยงแล้วก็เป็นเสือที่เลี้ยงเขาไม่สามารถที่จะเข้าป่าแล้วไปหากินเองโดยธรรมชาติของเขาได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะพอเราเข้าไปรับฟังเห็นความผอมของช้างนะคือ เห็นความลำบากของเขาจริงๆในแต่ละวันน่ะ
อืม
ก็บอกเขาบอกว่าอย่างนี้นะเราแนะนำเนาะตอนนั้นน่ะในชุมชนคนเลี้ยงช้างพวกนี้เขายังไม่ทราบเลยค่ะว่าธปท.เนี่ยมีมาตรการที่จะช่วยเหลือ
ค่ะ
ลูกหนี้หรือว่ามีมาตรการเสริมสภาพคล่องมีผลิตภัณฑ์ของสถาบันการเงินที่จะช่วยเสริมสภาพคล่องให้เขายังไง เราลงพื้นที่ไปเนี่ยบางคนก็อาจจะ มีภาระหนี้บ้างเราก็แนะนำในเรื่องของการไปขอพักชำระหนี้นะคะให้เขาเข้าไปใช้สิทธิ์ตรงนี้แล้วก็ในกลุ่มที่เขาต้องการเสริมสภาพคล่องเพื่อที่จะนำเงินเนี่ยมาซื้ออาหารให้ช้างหรือเลี้ยงเสือเนี่ยก็ไปขอสินเชื่อเพื่อเกษตรกรหรืออะไรต่างๆอะค่ะก็ยังได้เงินมาจำนวนหนึ่งนะคะแยกออกไปเมื่อเขาได้เงินมาเขาแยกเงินออกไปไปลงทุนคือไปปลูกพืช เพื่อที่จะเอาไว้เป็นอาหารให้กับช้างและส่วนหนึ่งก็คือนำไปซื้ออาหารที่จะเลี้ยงช้างประคอง ธุรกิจประคองชีวิตช้างหรือว่าเสือให้สามารถที่จะอยู่รอดมาได้จนถึงในสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวมุกขอสรุปนิดนึงว่าทั้งเรื่องปางช้างแล้วก็อย่างรถเช่าอะค่ะลูกหนี้เนี่ยจะต้องเตรียมตัวทั้งเรื่องของ รู้จักตัวเองที่ว่าตัวเองมีหนี้แค่ไหน แล้วก็ ประมาณว่าตัวเองเนี่ยสามารถผ่อนจ่ายได้แค่ไหนใช่ไหมคะก่อนที่จะเข้าไปร่วมโครงการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็วิธีการเจรจาด้วยเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะวิธีการเจรจาต่างๆอะค่ะแล้วก็การปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยไม่ไหวต้องบอกไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแบบสามารถที่จะหา
อืม ก็จะช่วย
ใช่ค่ะจะได้ช่วยหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
ให้เขาสามารถที่จะอยู่รอดประคองชีวิตกันไปค่ะ
อยากทราบอะค่ะพี่อีทว่าในเคสทั้งหมดที่พี่อีทเล่ามาเนี่ยค่ะเคสไหนที่พี่อีทคิดว่ามีความยากหรือความท้าทายในการที่จะเข้าไปช่วยแก้ปัญหา
ที่เล่ามานะคะน้องมุกจริงๆยากทุกเคสแล้วก็มีความท้าทายทุกเคสเลยเพราะว่าทุกเคสเนี่ยเป็นกลุ่มผู้ประกอบธุรกิจที่พึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยวอะค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเราก็มาคิดกันว่าทำยังไงที่เราจะช่วยทั้งกลุ่มที่พึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยค่ะให้เขา อยู่รอดต่อไปได้อะค่ะเราก็เลยมาคิดว่า มองเข้าไปเห็นปัญหาว่าตอนนี้เรามีกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่2กลุ่มนะคะก็คือเป็นกลุ่มที่ต้องการการแก้ไขหนี้แล้วก็เป็นกลุ่มที่ ยังมีศักยภาพประกอบธุรกิจได้แต่ว่าขาดสภาพคล่องอย่างนี้ดีกว่าค่ะคือเราแบ่งออกเป็น2กลุ่มแบบนี้นะคะทีนี้กลุ่มที่ต้องการแก้ไขหนี้ค่ะเราทำอะไร
อืม ค่ะ
เราก็พยายามที่จะไปประชาสัมพันธ์นะคะโครงการหมอหนี้เพื่อประชาชนนะคะที่ธปท.ของเราแบงก์ชาติของเราเนี่ยทำงานร่วมกันนะคะกับองค์กรอื่นๆสถาบันการเงินต่างๆแล้วรวมทั้งบสย.
พร้อมที่จะให้คำปรึกษากับผู้ประกอบการต่างๆนะคะในการวางแผนการเงินหรือว่าการบริหารหนี้ของเขานะคะแล้วก็เราประชาสัมพันธ์ผ่านทั้งช่องทางออนไลน์นะคะแล้วก็ผ่านองค์กรพันธมิตรต่างๆไม่ว่าจะเป็นหอการค้าสภาอุตสาหกรรมนะคะก็มีประชาชนเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็มาใช้บริการมากพอสมควรเลยนะคะอันนี้คือกลุ่มที่ต้องการการแก้ไขหนี้อีกกลุ่มนึงอะค่ะก็จะเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพแต่ขาดสภาพคล่องเนี่ย
อืม
เรามองแล้วว่าจะมีกลุ่มผู้ประกอบธุรกิจอะค่ะที่ มีศักยภาพแต่ว่าแบงค์เนี่ยอาจจะตกหล่นหรือว่ายังไม่ได้เข้าไปดูแลในคนกลุ่มนี้อะค่ะเราก็ไปประสานงานนะคะกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเราเริ่มจากการไปประสานงานกับพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ก่อนแล้วไปลงพื้นที่นะคะออกบูธกันจับมือกับสถาบันการเงินต่างๆด้วยค่ะไปที่เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่กันก่อนนะคะแล้วก็มีประชาชนเข้ามาสนใจมากพอสมควรเหมือนกันคืออยากจะปรึกษาการแก้ไขหนี้แล้วก็มาปรึกษาเราว่าเขาประกอบธุรกิจลักษณะไหนแบบไหนแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ทางการเงินของสถาบันการเงินไหนที่จะช่วยเสริมสภาพคล่องให้เขาได้แล้วเขาก็ไปติดต่อกับสถาบันการเงินที่ไปร่วมออกบูธกับเราเลยอะค่ะซึ่งอันนี้ได้ feedback ที่ดีมาก นะคะเราก็เลยขยายต่อไปประสานงานกับพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลกแล้วก็สถาบันการเงินต่างๆที่อยู่ในจังหวัด
อืม
ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกไปออกบูธกันที่
ค่ะ
เซ็นทรัลเฟสติวัลพิษณุโลกเหมือนกันค่ะด้วยสถานการณ์ด้วยโรคที่ระบาดเนี่ยเราก็กลับมาคิดแล้วว่าเราจะทำยังไงให้ลักษณะ ของการ ออกบูธแบบนี้ จะทำในระบบออนไลน์ได้อะค่ะ เราก็มานั่งตอนนี้เรากำลังเริ่มทำริเริ่มโครงการ
อืม
Online Marketplace นะคะเพื่อที่จะลงไปเจาะกลุ่มผู้ประกอบการเหล่านี้ค่ะให้เข้าถึงสภาพคล่องให้เข้าถึงสินเชื่อได้เร็วแล้วก็ง่ายที่สุด โดยที่เราจะ launch โปรเจกต์นี้ค่ะ จากกับกลุ่มในชุมชนก่อนโดยเราไปประสานงานนะคะกับหัวหน้านะคะผู้นำชุมชนของเขาให้เขาเนี่ยไปสำรวจว่าในชุมชนของเขาอ่ะมีประชาชนมีพ่อค้าแม่ค้านะคะร้านขายอาหารตามสั่งร้านโชห่วยอะไรต่างๆเนี่ยที่เขายังค้าขายได้อยู่เนี่ยแล้วต้องการเสริมสภาพคล่องไหมมีปัญหาหนี้ตรงไหนไหมก็ในขณะนี้ค่ะได้รับรายชื่อมาแล้วเนี่ยประมาณ40กว่ารายนะคะแล้วเราก็จะชักชวนเขาอะค่ะให้เข้ามา เจอกับสถาบันการเงินในระบบออนไลน์นะคะซึ่งตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะเข้าถึงประชาชนได้ง่ายแล้วก็ไวยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เรามองเห็นว่า เป็นกลุ่มที่เขายังไปซื้อของแบบซื้อมาขายไปได้เขายังไปแมคโครไปซื้อของมาขายไปบิ๊กซีไปโลตัสได้อย่างเงี้ยค่ะนั่นแปลว่ากลุ่มนี้ก็ยังน่าจะที่จะมีศักยภาพเราก็คิดว่าตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปเจาะกลุ่มนี้เพื่อที่จะ ประชาสัมพันธ์โครงการนะคะทั้งหมอหนี้แล้วก็โครงการที่เป็นการให้ปรึกษาทางการเงินเสริมสภาพคล่องให้เขาได้ยังไงค่ะ ในห้างสรรพสินค้าเหล่านี้นะคะ แล้วก็นอกจากกลุ่มเหล่านี้แล้วเนี่ยยังมีกลุ่ม SME อีกค่ะอย่างกลุ่ม SME เนี่ยเราก็ไปติดต่อผ่านสมาพันธ์SME นะคะของภาคเหนือแล้วก็ประชาสัมพันธ์ทั้งโครงการหมอหนี้แล้วก็ประชาสัมพันธ์สินเชื่อฟื้นฟูนะคะของธปท.ที่เราออกไปอะค่ะก็มี SME ต่างๆเนี่ยเข้ามา ติดต่อทั้งปรึกษาทั้งโครงการหมอหนี้แล้วก็เข้ามาขอรายละเอียดเกี่ยวกับสินเชื่อฟื้นฟูหรือว่าผลิตภัณฑ์ทางการเงินของสถาบันการเงินต่างๆซึ่งเราแนะนำเขาไปเนี่ยเขาไป ใช้บริการแล้วก็มี feedback ที่ดีกลับมาเช่นกันนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นโครงการต่างๆที่เราอยากจะเข้าไปเจาะถึงกลุ่มประชาชนผู้ประกอบธุรกิจรายย่อยต่างๆ ให้เข้าถึง สินเชื่อเพื่อเสริมสภาพคล่องในธุรกิจของเขาอะค่ะให้ได้มากที่สุดแล้วก็ให้ครอบคลุม sector ต่างๆให้ได้มากที่สุดค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขอย้อนกลับไปกลุ่มที่มีศักยภาพแต่ว่าขาดสภาพคล่องหน่อยอะค่ะคือกลุ่มเนี้ยค่ะเป็นใครอะคะประกอบธุรกิจอะไรอะคะที่เราได้เข้าไปช่วยเหลือแล้วในระยะแรกอะค่ะ
ค่ะ ค่ะในระยะแรกเนี่ยก็จะเป็น ผู้ประกอบธุรกิจที่กึ่งๆจะเป็น SME เป็นร้านอาหารก็มีนะคะหรือว่ากลุ่มสปาก็มีค่ะคือจะเป็นขนาดต้องเรียกว่าขนาดกลางแล้วกันค่ะแล้วก็ไปแนะนำ Product ของสถาบันการเงินต่างๆและให้เขาไป พอเขาไปใช้บริการแล้วก็ได้รับสินเชื่อมาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีบางท่านก็หลายๆคนนะคะก็มีส่ง LINE หรือว่าเล่าให้เราฟังอย่างเงี้ยค่ะ ว่าได้รับการช่วยเหลือแล้วค่ะ
แปลว่าเราก็ค่อนข้างที่จะช่วยเหลือครอบคลุมทุกกลุ่มโดยที่จะใช้ช่องทางแตกต่างกัน
ใช่ค่ะทุกๆโครงการที่เราทำไปอะค่ะ มันก็เป็นการเรียนรู้แล้วก็ทำให้รู้ว่าเราไปเจาะในบางกลุ่มแล้ว ไปทางช่องทางไหนแล้วมัน work เราจะไปต่อถ้าไปช่องทางไหนยังไม่ค่อย work เราเปลี่ยนช่องทางใหม่คือเราพยายามที่จะเจาะให้ประชาชนนะคะเข้าถึง สินเชื่อให้ได้มากแล้วก็เร็วที่สุดอะค่ะ
ค่ะเท่าที่มุกฟังพี่อีทเล่าแล้วเนี่ยมุกรู้สึกว่าแบงก์ชาติเองเนี่ยก็ปรับตัวให้ทันการมากขึ้นเยอะเลยนะคะจากแบบว่าเราได้มีการลงพื้นที่เพิ่มการลงพื้นที่ไปสอบถามว่าเขาต้องการอะไรจริงๆเพื่อที่จะช่วยเหลือได้อย่างตรงจุดแล้วก็รวดเร็วแล้วมุกเชื่อว่าภาคธุรกิจรายย่อยเนี่ยที่ได้รับการช่วยเหลือเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีทางออกให้เขาไม่มากก็น้อยอันนี้อยากจะขอให้พี่อีทย้ำนิดนึงอะค่ะเรื่องช่องทางการขอรับความช่วยเหลือว่าถ้าลูกหนี้เนี่ยอยากจะเข้าไปติดต่อเนี่ยผ่านทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
ค่ะก็ต้องขอย้อนกลับไปที่น้องมุกบอกว่าเราได้ปรับตัวนะคะก็คือว่า ที่มาที่ไปก็มีนะคะในการปรับตัวเนี่ยก็คือว่าอย่างเราไปลงพื้นที่ที่ปางช้างอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่เขาพูดก็คือแบงก์ชาติจะช่วยอะไรเขาได้ เขาไปมาหลายเวทีแล้วก็ไม่มีใครช่วยเขาได้ เราจะช่วยเขาได้ยังไงอันนี้ค่ะมันก็เป็นจุดหนึ่งที่แบบ เราต้องกลับมาทำการบ้านกันว่าเราคือความคาดหวังของประชาชน ใช่ไหมคะเสร็จแล้วเนี่ยพอเรากลับมาทำการบ้านกัน เราก็รู้ว่าอ๋อเนี่ยหน้าที่ของเราคือเขาอยากรู้ว่าเราเนี่ยมีมาตรการอะไรนะคะเราสามารถที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์ทางการเงินต่างๆในเบื้องต้นเนี่ยให้เขาได้ให้เขาเดินไปถูกช่องอะค่ะโดยที่ไม่ต้องไปในหลายๆหลายๆทางไปถึงทางนี้แล้วก็ได้เจอแสงสว่างได้เร็วที่สุดเนี่ยเราก็รู้สึกดีใจไปกับเขาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็อยากที่จะแนะนำนะคะแล้วก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าแบงก์ชาตินะคะ พร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชนทุกคนอย่างเต็มที่และก็เต็มกำลังนะคะแล้วก็อยากจะขอแนะนำโครงการหมอหนี้เพื่อประชาชนนะคะซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่ จะเป็นโครงการที่ให้คำปรึกษาทางการเงินให้กับประชาชนทั่วไปนะคะรวมถึง SME ต่างๆโดยที่ทุกๆท่านนะคะสามารถที่จะหาข้อมูลการแนะนำการแก้ไขปัญหาหนี้นะคะได้ที่เว็บไซต์ของธปท.นะคะในโครงการหมอหนี้เพื่อประชาชนแล้วก็สำหรับภาคเหนือนะคะติดต่อเพิ่มเติมนะคะได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 053931106 ค่ะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณพี่อีทมากๆเลยนะคะที่มาเล่าเคสทางภาคเหนือให้เราฟังว่าตอนนี้เนี่ยภาคธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากนะคะสำหรับลูกหนี้ที่ต้องการขอความช่วยเหลือเนี่ยสามารถเข้าไปศึกษาหรือว่าติดต่อได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะเว็บไซต์โครงการหมอหนี้เพื่อประชาชนแล้วก็สำหรับทางภาคเหนือเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานภาคเหนือของแบงก์ชาติได้เลยนะคะเบอร์ 053 931 106 นะคะก็จะได้เจอพี่อีทสุดสวยของเรางั้นสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณพี่อีทมากๆแล้วก็ถ้าครั้งหน้าเนี่ยเผื่อจะเชิญพี่อีทมาร่วมพูดคุยในประเด็นใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ